สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้108 Story ได้รวม 10 คู่รักดาราคนบันเทิง มี plan วิวาห์ในปี 64 มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน ไปชมกันเลยครับว่าจะมีคู่รักดาราคู่ไหนกันบ้างที่เตรียมสละโสดกันในปีหน้า ไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่รักของนักร้องสาวแจมชลัฐาว่าที่เจ้าสาวที่เพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจนามว่าคุณกิตสวมแหวนขอแต่งงานไปหมาดๆเตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในปีหน้าแน่นอนครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่คู่รักของนักร้องลูกทุ่งสาวออมบลูเบอรี่อีกหนึ่งนักร้องสาวที่เตรียมสละโสดในปีหน้าหลังจากที่แฟนหนุ่มชาวต่างชาตินามว่าแอนโทนีได้คุกเข่าขอแต่งงานบนเรือยอชต์กลางทะเลท่ามกลางเสียงกรี๊ดกราดของเพื่อนๆที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ มาที่คู่รักของนางเอกสาวจักรจันทร์อคัมศิริที่เพิ่ง say yes ตอบตกลงแต่งงานกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจทายาทบริษัทสุพรีมทีมจำกัดนามว่าคุณเควัฒนาหลังจากที่ซุ่มคบกันมานานกว่า2ปี ต่อกันที่คู่รักสุดหวานของนักแสดงสาวหญิงรัฐาโพงามและคุณตุล ตุลเทพเอื้อวิทยาทั้งคู่ก็ได้ออกมาเผยว่ามีแพลนวิวาห์ในปีหน้าที่จะถึงนี้หลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหากันมานานถึง3ปี ข้ามมาที่คู่รักของนักแสดงหนุ่มมาดเข้มคุณพ่อป้ายแดงอย่างหนุ่มเอสกันตพงศ์และคุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวคริสติน่าที่ล่าสุดนั้นฝ่ายชายได้ควงว่าที่เจ้าสาวไปจดทะเบียนสมรสส่วนงานแต่งนั้นก็มี plan อีกครั้งช่วงปลายปี64นั่นเองครับ ไปต่อกันที่คู่รักของนักร้องหนุ่มกวาง AB Normal และสาวน้ำหวานพิมลาคู่บ่าวสาวที่มี plan ไว้ในปี 63 แต่เป็นอันต้องเลื่อนงานแต่งกันออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 โดยทั้งคู่นั้นมี plan ไว้เป็นปี 64 นั่นเองครับ มาที่คู่รักของนักแสดงและนายแบบหนุ่มมาวินทวีผลที่ได้ควงแขนแฟนสาวตู่ปิยวดีเข้าพิธีมั่นเรียบร้อยเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมานี่เองหลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหากันมายาวนานกว่า 10 ปีซึ่งก็ได้เตรียมฤกษ์มงคลแต่งงานไว้คือวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเองครับคุณผู้ชม ถัดมาที่คู่รักของนักร้องหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหนุ่มดิมหลินหรือดิมเทคทูคัลเลอร์กับหวานใจสาวนอกวงการนามว่ากวางคู่รักที่คบหากันมานานและล่าสุดนั้นหนุ่มดิมก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานซึ่ง plan แต่งงานของทั้งคู่นั้นคาดว่าจะมีขึ้นในปี 64 แน่นอนครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่คู่รักของมือกีตาร์วงเกสโนวาอย่างหนุ่มนทเกสโนวาที่ล่าสุดนั้นหนุ่มนทได้คุกเข่าขอแฟนสาวศิลปินชื่อดังในแวดวงสตรีทอาร์ตอย่างสาวเนอโนไทยหลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานกว่า 5 ปีและเตรียมสละโสดกันอีกคู่ในปีหน้าแน่นอนครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงมากความสามารถอย่างหนุ่มเจสันยังที่ล่าสุดนั้นหนุ่มเจสันได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดหวานขอแต่งงานแฟนสาวนอกวงการที่ริมทะเลพร้อมข่าวดีเตรียมแต่งงานกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแน่นอนครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ